สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random คลิปนะคะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า เทวดานางฟ้าประจำตัวคุณนะคะ ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวลองฟังกันดูนะว่าไพ่ของบีเนี่ยจะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะบีก็อยากจะบอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเก็บกลับไปนะ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ บีอ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะ มาดูซิว่าเทวดานางฟ้าประจำตัวคุณนะคะ วันนี้ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะ ใบแรกนะคะ Judgment ใบแรกเปิดขึ้นมาก็คุณจะได้รับคำตัดสินบางสิ่งบางอย่างกับสิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณกำลังรอในเรื่องอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังรอคำตัดสินในเรื่องอะไรก็ตาม คุณจะได้รับคำตัดสินนั้น แล้วคำตัดสินนั้นน่ะก็จะเป็นไปตามสิ่งที่คุณเคยได้กระทำเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าในตอนนี้คุณจำเป็นจะต้องนิ่ง คุณจำเป็นจะต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ นางฟ้าก็อยากจะบอกกับคุณว่าก็ให้คุณนิ่งต่อไปนะ เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยโอกาสน่ะก็กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ กำลังจะมีคนเข้ามามอบโอกาสดีๆให้กับคุณนะ เพราะฉะนั้นถ้าในตอนนี้ คุณเป็นสถานการณ์ที่นิ่งอะ ถ้าคุณนิ่งรอดูสถานการณ์น่ะ ก็ขอให้คุณนิ่งไปก่อนนะคะ เพราะเหมือนกับว่าปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของคุณน่ะ คุณเองอาจจะรู้สึกว่ามันหนักมากจนเกินไป แก้ยังไงมันก็แก้ไม่ได้สักที ก็ขออยู่นิ่งๆ ลอยตัวอยู่เหนือปัญหาก่อนก็แล้วกันนะคะ นางฟ้าท่านก็เลยบอกกับคุณว่า ก็ไม่เป็นไร ก็นิ่งไปแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วที่สุดแล้วเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ จะมีคนเข้ามามอบโอกาสให้กับคุณนะคะ ถึงแม้ว่านะในบางครั้งนะคะ คุณจะมีความรู้สึกว่า คุณไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะมองหาอนาคตให้กับตัวเองได้ เหมือนกับว่าคุณน่ะผิดหวังอยู่ แล้วทางข้างหน้าน่ะมันก็ยังมืดมนอยู่ ถ้าคุณมีความรู้สึกแบบนี้นะคะ พี่นางฟ้าก็อยากจะบอกว่าก็อย่าเพิ่งไปหมดหวังนะ และถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่รับความยุติธรรม คุณรู้สึกว่าทุกๆสิ่งที่คุณได้ทำไปเนี่ย ทำไมนะมันช่างผิดหวังไปหมดเลย ทำไมถึงไม่มีอะไรสมหวังดั่งใจคุณเลยนะคะแต่พี่นางฟ้าก็อยากจะบอกกับคุณว่าในตอนนี้นะโชคชะตาของคุณน่ะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรก็ตามอะที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไม่ได้รับความยุติธรรมมาก่อนหน้านั้น คุณรู้สึกว่าคุณหมดความหวัง หมดสิ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างกับสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมาย สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความหวังในเรื่องเหล่านั้นแล้วนะคะ นางฟ้าก็อยากจะบอกกับคุณว่าจริงๆแล้วมันยังมีความหวังอยู่นะ เพราะไพ่เดวิลเนี่ยก็กลับหัวแล้วนะคะ จริงๆแล้วมันยังมีความหวังอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความหวังในเรื่องการงาน การเงินหรือว่าเรื่องของความรักก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วมันก็จะดีขึ้นมากๆ ถ้าเป็นเรื่องของความรักน่ะ ถ้าก่อนหน้านั้นนะ คนรักของคุณน่ะทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจ แล้วมันเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณเลยนะคะ ในตอนนี้โชคชะตาของคุณน่ะกำลังจะเปลี่ยนแปลง พี่นางฟ้าอยากจะบอกกับคุณว่า การที่เขาจะกลับมาหาคุณในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะยังอยู่ในความสัมพันธ์กันหรือเปล่า หรือว่าเป็นช่วงพักความสัมพันธ์กันอยู่ก็ตาม การที่เขาจะกลับมาในครั้งนี้ เขาจะกลับมารักคุณด้วยใจของเขาจริงๆ เขาจะไม่เป็นแบบเดิมแล้วนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ เพราะในตอนนั้นน่ะมันก็เหมือนกับว่าไม่ว่าคุณหรือว่าเขานะ ที่เป็นคนที่ปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้น่ะ มันหลุดมือไป เพราะมันเหมือนกับว่าถ้าเป็นเขา มันก็เหมือนกับเขาเองน่ะก็หนีปัญหานะคะ ส่วนในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินน่ะ ในช่วงนั้นคุณเองก็รู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ มันไม่สามารถที่จะประคับประคองอะไรได้เลยนะคะแต่พี่นางฟ้าก็อยากจะบอกว่าก็ไม่เป็นไร ต่อให้ในตอนนั้นสถานการณ์การงานแล้วก็การเงินมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะไพ่เดอะซันอะรออยู่ อย่างที่บีได้บอกไปแล้วนะว่าพี่นางฟ้าบอกว่าก็จะมีคนมามอบโอกาสให้กับคุณ จะมีคนนำสิ่งที่คุณน่ะเฝ้ารอหรือคุณน่ะหวังเอาไว้ คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะ เพราะไพ่เดอะซันน่ะก็ขึ้นมาแล้วนะคะ มันบ่งบอกว่าความสุขกำลังจะเดินทางมาหาคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ คุณจะสมหวังนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องให้คุณน่ะจะต้องตัดสินใจด้วย คุณน่ะจะเป็นผู้ถูก คุณน่ะจะเป็นผู้เลือกแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรก็ตามน่ะ ถ้าคุณไปสมัครงานเอาไว้อะ ก็อาจจะติดสองที่ก็ได้ แล้วคุณน่ะจำเป็นจะต้องตัดสินใจเลือกที่ใดที่หนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเข้ามาขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง คุณก็ต้องตัดสินใจเลือกเหมือนกันว่าคุณน่ะจะให้โอกาสเขาไหม หรือนะคะสำหรับใครนะที่ไปสอบเอาไว้นะแล้วรอผลอยู่อะว่าจะติดหรือไม่ติด แล้วไปสอบมากกว่าสองที่นะคุณอาจจะติดทั้งสองที่ก็ได้ แล้วก็จะเป็นสถานการณ์ที่คุณเองน่ะจำเป็นจะต้องเลือกที่ใดที่หนึ่งนะคะ เพราะเพราะว่าทั้งเดอะซันทั้งสองดาบขึ้นมาตรงเนี้ยบีก็เลยมองว่ามันจะมีสองสิ่งสองอย่างเข้ามาให้คุณเลือกอย่างแน่นอน แล้วก็จะเป็นอะไรที่ทำให้คุณเองน่ะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขในอนาคตด้วยนะ ในตอนนี้นะคะพี่นางฟ้าอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณกำลังเครียดเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะนอนไม่หลับหรือว่าอะไรก็ตาม ออกมาจากความเครียดได้แล้ว ออกมาจากฝันร้ายได้แล้ว ออกมามองโลกตามความเป็นจริงได้แล้วนะ เพราะว่านะคะรักดีๆนะก็รออยู่ ความสุขก็รอคุณอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเคยเคยผ่านไปแล้วในอดีต ถ้ามันทำให้คุณเสียใจ ถ้ามันทำให้คุณเศร้าใจ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหมดหวังทุกสิ่งทุกอย่าง พี่นางฟ้าอยากจะบอกว่าก็ปล่อยมันไป ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งนั้น ปล่อยให้มันผ่านไป แล้วก็ฟื้นฟูเยียวยาจิตใจของตัวเอง ทำให้ตัวเองกลายเป็นคนเข้มแข็ง ออกมาจากฝันร้ายตรงนั้นได้แล้ว อย่าไปยึดติดกับสิ่งสิ่งนั้นที่มันได้พังลงไปแล้ว หรือมันได้จบลงไปแล้ว ไม่ต้องไปโฟกัสนะคะ ส่วนเรื่องของการงานอะถ้างานที่ทำผ่านมาแล้วอะมันไม่ประสบความสำเร็จ มันไม่โอเคอะพี่นางฟ้าก็อยากจะบอกว่าก็ไม่เป็นไร มันก็ยังมีงานดีๆที่กำลังรอคุณอยู่เหมือนกันก็มีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนมามอบโอกาสดีๆให้กับคุณนะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะเพราะมันเป็นไพ่ The Lover ขึ้นมาแบบค่อนข้างชัดเจนนะว่าคุณนะกำลังจะได้รับรักดีๆกลับมานะคะ เนี่ยแต่ว่าคุณนะค่อนข้างเครียดมากเลยนะ พี่นางฟ้าบอกว่าอย่าไปเครียด อย่าไปแบบ อย่าไปยึดติดอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะ The Hangman เนี่ยเราเป็น The Hangman กลับหัวด้วยน่ะ คิดยังไงก็คิดไม่ออกต่อให้คุณแบบคิดแล้วคิดอีกคิดเป็นสิบรอบคุณก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ สิ่งที่พี่นางฟ้าอยากจะแนะนำกับคุณเลยก็คือว่า ให้หยุดก่อนนะคะ ให้หยุดก่อนยังไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น หยุดอยู่นิ่งๆ หยุดอยู่เฉยๆนะคะ แล้วก็พิจารณานะใจตัวเองนะคะ พิจารณาอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ ใช้ความคิดอยู่กับตัวเอง ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวลงไป ไม่ต้องเก็บอะไรมาคิดมาใส่ใจทั้งนั้นมองอะไรให้มันเหมือนกับว่า เป็นสิ่งอะไรก็ตามอะที่มันผ่านไปผ่านไปผ่านไปโดยที่เราแบบไม่ต้องไปควบคุมอะไรอะค่ะ ปล่อยให้มันผ่านไปบ้าง แล้วถ้าหากว่าเราปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างออกไปแล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่ เราไม่ต้องทุกข์ใจอะไรแล้วน่ะพอถึงตรงนั้นน่ะคุณจะสามารถคิดหาทางออกได้เพราะเหมือนกับว่าในตอนเนี้ยคุณแบกโลกเอาไว้ทั้งใบเลยอะ แบกไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามน่ะมันหนักอึ้งไปหมดเลยนะบนบ่าของคุณแล้วในสมองของคุณน่ะมันเต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้นะคะในตอนนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนปล่อยให้มันค่อยๆหายไปก่อนนะคะแล้วก็อยู่กับตัวเองก่อนนะแล้วก็ค่อยใช้สติคิดอีกทีนึงนะคะในตอนนี้ทำใจให้สบายๆนะเพราะที่สุดแล้วนะคะ การงานของคุณน่ะมันก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นค่ะเพราะมันเป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะถ้าคุณรอการติดต่อสื่อสารนะคะจากงานของคุณจากเงินที่คุณแบบว่าไปเอ่อไปยื่นที่ธนาคารเอาไว้แบบเนี้ยคุณก็จะรับคำตอบที่ชัดเจนแล้วมันจะเป็นคำตอบที่นำมาซึ่งความสุขให้กับคุณด้วยถ้าคุณรอคอยการติดต่อสื่อสารจากคนรักของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไรก็ตามอ่ะคุณจะได้รับความชัดเจนกลับมาซึ่งความชัดเจนนั้นก็จะนำมาซึ่งความสุขของคุณด้วยเหมือนกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปนะเพราะตัวของคุณเองน่ะก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ เพราะคุณน่ะมีพลังงานของ The Magician ด้วยอ่ะคุณเก่งอยู่แล้วค่ะแล้วก็เป็นคนที่เรียนรู้เร็วด้วยนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรคุณก็สามารถที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยนะว่าคุณจะไม่สามารถผ่านไปได้ในชีวิตของคุณน่ะไม่ว่าอุปสรรคจะหนักหนาสักแค่ไหนอ่ะแต่คุณมีพลังงานของ The Magician น่ะ คุณสามารถผ่านมันไปได้หมดค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่สามารถผ่านไปได้ในณตอนนั้นก็ตามแต่เมื่อคุณได้อยู่กับตัวเองเมื่อคุณได้พิจารณาดีแล้วคุณก็จะสามารถแก้ไขทุกๆสถานการณ์ได้แล้วก็จะสามารถผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นไปได้อย่างราบรื่นด้วยนะคะแล้วคุณก็เป็นคนเก่งน่ะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคุณก็มักที่จะผ่านไปได้เหมือนกันแล้วที่สำคัญนะคะความมั่นคงความรักดีๆนะคะ ถ้าสมมุติว่านะ คุณไม่ได้รอคนรักเก่า คนรักใหม่ก็จะเข้ามาหาคุณนะคนใหม่ความรักครั้งใหม่เขาจะเข้ามามอบความรู้สึกให้กับคุณนะคะเพราะว่าเป็นราชินีถือถ้วยนะและคนนี้นะคะก็จะเข้ามาเป็นคนที่มีความมั่นคงให้กับคุณด้วย นะในเรื่องของความรักนะคะ เพราะถ้าคุณไม่ได้รอคนเก่าน่ะคนใหม่น่ะ เขาจะมีนิสัยที่เหมือนกับว่า ค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ดีมากๆเลยนะมองโลกในมุมบวกมากเลยค่ะแล้วก็เป็นคนที่ใจจิตใจดีมากๆด้วยเป็นคนที่แบบ เอาเป็นว่าใครเห็นก็หลงรักอะค่ะหลงรักในทั้งบุคลิกเขาแล้วก็หน้าตาของเขาเป็นคนที่มีความสดใสอยู่ในตัวเองมากๆแล้วเป็นคนที่ไม่เคยหมดหวังเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า ไม่ว่าใครจะมองโลกว่าเลวร้ายสักแค่ไหนเนี่ยเขาคนนี้จะมองโลกในอีกมุมนึงอะค่ะ และเขาคนนี้เป็นคนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งมากเลยนะ เพราะเขาเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดีมากๆค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะมองอะไรที่แบบเป็นมุมบวกๆแล้วพอเขามองแบบมุมบวกปุ๊บเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเนี่ยปัญหาใหญ่ๆของเขาเนี่ยมันก็กลายเป็นปัญหาเล็กสำหรับเขาไปเลยนะสำหรับคนคนนี้นะคะ เขาคนนี้จะเข้ามาเป็นความมั่นคงให้กับคุณแต่ถ้าคุณรอคนเก่าอยู่คนเก่าก็จะเข้ามาเป็นความมั่นคงให้กับคุณส่วนเรื่องการงานแล้วก็การเงินของคุณน่ะมันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้คุณเองน่ะมีความมั่นคง ในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันการงานของคุณก็จะเป็นอะไรที่งานก็จะพัฒนาไปข้างหน้าได้รวดเร็วแล้วก็เป็นอะไรที่มันจะมีความมั่นคงนะคะถ้าใครรอการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งอยู่คุณก็จะรับสิ่งนั้นนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณน่ะมีความสุขการงานการเงินของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นเรื่องความรักนะก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ สเตรนนะคะคุณเก่งอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวเลยค่ะแต่อะไรก็ตามนะคุณน่ะอย่าไปอย่าไปสนใจสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดอะค่ะเพราะไพ่สิบดาบเนี่ย ขึ้นมาต่อจาก The Hangman เลยอะคุณยังเจ็บปวดกับเรื่องราวในอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในเรื่องอะไรก็ตามคุณยังเจ็บปวดกับสิ่งเหล่านั้นอยู่เพราะฉะนั้นน่ะขอให้คุณออกมาจากตรงนั้นได้แล้วนะคะไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะเพราะไพ่แปดไม้ขึ้นมาเนี่ยก็บ่งบอกนะคะว่าการงานของคุณมันก็จะรวดเร็วจะสำเร็จอย่างที่บีได้บอกไปแล้วนะว่าถ้าคุณรอการเลื่อนขั้นอยู่อ่ะคุณก็จะรับสิ่งนั้นถ้าคุณรอการปรับเงินเดือนคุณก็จะรับสิ่งนั้นเหมือนกันถ้าคุณรอการติดต่อมาจากงานใหม่คุณก็จะได้รับการติดต่อมาแบบรวดเร็วเหมือนกันถ้าคุณรอในเรื่องของการเรียนที่คุณไปสอบเอาไว้คุณก็ได้รับคำตอบนั้นเหมือนกันแล้วมันจะเป็นคำตอบที่ทำให้คุณมีความสุขแล้วก็มีความมั่นคงแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้คุณเองเนี่ย สามารถที่จะประสบความสำเร็จแล้วถ้าหากว่าคุณรอการติดต่อจากคนรักเก่านะคะ หรือการติดต่อจากคนทางไกลคุณก็จะรับการติดต่อนั้นเหมือนกันพอไพ่การติดต่อสื่อสารที่เป็นไพ่แปดไม้ก็ขึ้นมาแล้วนะ ว่าคุณจะรับการติดต่อสื่อสารนั้นนะคะ แล้วในตอนนี้นะคะอะไรก็ตามน่ะที่มันตีกันอยู่ในหัวของคุณน่ะ ไม่ต้องให้มันตีกันแล้วนะคะดูเหมือนกับว่ามันยุ่งเหยิงวุ่นวายมากเลยนะเพราะมันเป็นไพ่ห้าไม้อะค่ะในหัวสมองของคุณน่ะมันค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงวุ่นวายมากๆเพราะฉะนั้นนะคะในตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณเองน่ะจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนมุมมองทัศนคติวิธีคิดนะ อะไรก็ตามอะที่มันไม่สบายใจอะไม่ต้องไปโฟกัสมันนะคะ โฟกัสแต่สิ่งดีๆก็พอนะ และที่สำคัญเลยนะคะ ในตอนนี้ สิ่งที่คุณได้ทำไปอะสิ่งที่คุณได้ลงแรงลงใจไปอะค่ะ มันกำลังมันกำลังจะผลิดอกออกผลแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงแรงลงใจอะไรไปนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันกำลังจะผลิดอกออกผลแล้วจากสิ่งที่คุณได้ตั้งใจกระทำนะ ความรักมาค่ะ จริงๆ ความรักมาจริงๆค่ะ สองถ้วยนะคะ ชัดเจนนะว่าคุณจะได้เจอคนที่เป็นโซลเมทของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะรอคนเก่าหรือคุณอยากจะได้คนใหม่ คนใหม่ที่เข้ามาอย่างที่บีได้บอกไปแล้วว่าเขาจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆนะคะ เขาคนนี้ และเขาคนนี้ก็มีพลังงานเป็นโซลเมทของคุณด้วย แล้วตอนที่คุณได้เจอกับเขาคนนี้ มันจะเป็นความรู้สึกที่ว่าคุณถูกชะตาเขา มันจะเป็นความรู้สึกว่าถูกชะตา ถูกตาต้องใจกัน สามารถที่จะคุยกันได้ทุกเรื่อง ปรึกษากันได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม เขาคนนี้สามารถที่จะให้คำแนะนำคุณได้หมด และเขาเองก็เป็นคนที่รับฟังคุณได้ทุกเรื่องเหมือนกัน มันจะสามารถเข้ากันได้ แล้วก็เข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ คุณอาจที่จะปล่อยโอกาสบางสิ่งบางอย่างให้หลุดลอยจากมือคุณไปก็ตามนะคะ แต่ที่สุดแล้วนะคะ คุณเองน่ะจะได้รับความชัดเจนมากขึ้น แต่เวลาคุณทำอะไรแล้วน่ะ อย่าใจร้อนนะ พี่นางฟ้าบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ห้ามใจร้อนเป็นเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเนี่ยคุณเองน่ะ อยากจะตัดสินใจอะไรให้มันชัดเจน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม คุณก็ไม่อยากที่จะให้มันค้างคาใจ คุณอยากจะตัดสินใจแบบตัดฉับอะ แต่พี่นางฟ้าบอกว่าห้ามใจร้อนค่ะ เห็นไหมคะ ราชินีถือไม้ ห้ามใจร้อน เพราะถ้าใจร้อนน่ะ มันจะทำให้คุณน่ะเสียใจนะคะ ถ้าเหมือนกับว่าในตอนเนี้ย คุณทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่นะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณรักสิ่งนั้นมากๆเลยนะคะ แต่คุณมีความรู้สึกว่า สิ่งเนี้ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ สิ่งเนี้ยมันอาจจะไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้ แล้วคุณก็คิดว่าคุณอยากจะเดินออกมาจากสิ่งนั้นนะคะ พอไพ่แปดถ้วยน่ะที่กลับหัวตรงเนี้ยมันบ่งบอกว่าคุณอาจจะละทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่คุณน่ะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีความสุขดีอยู่ จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เคยทำให้คุณมีความสุขมาก่อนในในอดีตเหมือนกัน แต่แต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยความสุขน่ะมันเหมือนกับว่ามันก็ลดลงไปอะแต่มันก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะ ความรู้สึกดีๆมันก็ยังอยู่มันก็ไม่ได้หายไปไหน แต่เพียงแค่คุณเองน่ะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่สามารถเติมเต็มเป็นสิบถ้วยได้หรือเปล่า แล้วคุณเองน่ะอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะยอมแพ้ อยากจะหันหลัง แล้วคุณน่ะจะตัดสินใจด้วยความใจร้อน แล้วก็หันหลังออกมาจากสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าเรื่องการงานก็ตามนะคะ แต่มันจะเป็นอะไรที่คุณแบบในตอนแรกเนี่ย รักที่จะทำมากเลยนะคะ อืม ถ้าเป็นเรื่องการงานนะรักที่จะทำมากเลย แต่มันจะมีจุดหนึ่งอะค่ะทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะก้าวหน้าไปได้มากกว่านี้หรือเปล่านะ เราควรที่จะไปหางานใหม่หรือเปล่านะ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยงานที่คุณทำอยู่น่ะ มันเป็นงานที่คุณมีความสุขนะ แต่แค่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอสำหรับคุณอะแล้วคุณอยากจะทิ้งงานนี้ไปหางานใหม่ อันนี้พี่ไพ่อะพี่นางฟ้าเนี่ยเขาก็อยากจะแนะนำว่า ให้คุณใจเย็นๆนะคะ ลองพิจารณาดูก่อนนะ ว่างานที่คุณทำตรงเนี้ยนะคะ หรือว่าคนที่คุณคบอยู่ในตอนนี้เนี่ย ในอนาคตอ่ะ มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง ให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้หรือเปล่า อย่างงานของคุณเนี่ย มันมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามากไปกว่านี้ไหมนะคะ ถ้ามันมีโอกาสที่จะก้าวหน้าไปกว่านี้เนี่ย คุณก็ ก็น่าที่จะยังไม่เปลี่ยน เพราะถ้าหากว่ามันมีโอกาสที่จะก้าวหน้าน่ะ ก็ยังสามารถทำไปได้ เพราะมันก็เป็นความสุขของคุณ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามองไปอนาคตแล้วอะงานเนี้ยมันไม่มีทางก้าวหน้าหรอก แล้วคุณมีงานใหม่ คุณมีงานอื่นที่คุณรู้สึกว่างานนั้นน่ะมันจะก้าวหน้ามากกว่า อันเนี้ย ก็เปลี่ยนได้ นี่นี่คือบียกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ก็ลองใช้ดูนะ ลองพิจารณาเปรียบเทียบกันดูนะคะ ไม่ว่านะจะเป็นงานเก่าหรือว่างานใหม่อะแต่งานเก่าของคุณนะบีมองว่าคุณนะมีความสุขกับการทำงานอยู่แล้ว แต่มันเหมือนกับว่าตัวของคุณเองน่ะ มันยังไม่พอ หรืออาจว่าจะมีอาจจะมีใครมาเสนอตำแหน่งใหม่ให้คุณก็ได้นะคะ อาจจะมีใครมาเสนอตำแหน่งใหม่ให้คุณก็ได้ อันเนี้ยก็ให้คุณลองพิจารณาดูนะ ว่าความเป็นไปได้อะของงานเก่าที่ทำอยู่อะกับงานใหม่ที่เข้ามาน่ะ งานไหนที่ทำให้คุณอะมีความสุขแล้วก็มีความก้าวหน้าได้มากกว่ากัน ตรงเนี้ยอยากจะขอให้คุณอะใจเย็นๆในการตัดสินใจนะคะ เพราะว่าพี่นางฟ้าเตือนมาแบบนั้นนะ เนี่ยค่ะ มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักก็ตาม การเงินคุณอาจจะได้เงินก้อนโตก็ได้ คุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่ก็ได้ค่ะ หรืออาจจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคก็ได้ แต่อันนี้บีก็ไม่แนะนำนะ แต่คุณนะมีโอกาสที่จะได้นะคะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณน่ะ อืม แต่ที่สำคัญเลยนะ ห้ามใจร้อนน่ะ อืม พี่ไพ่ขึ้นมาบอกอีกแล้วนะว่าอย่าใจร้อนในการตัดสินใจนะคะ ทำอะไรน่ะก็ให้มี เขาเรียกว่าทำอะไรก็ให้มีสติอยู่เสมอ ห้ามใจร้อนนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสามารถผ่านไปได้ เพราะกำลังมีโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณ และทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ความรักของคุณก็จะมีความมั่นคงมากขึ้น การงานการเงินของคุณก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นเหมือนกันค่ะ พอไพ่สี่เหรียญเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ คุณเองน่ะ รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยจะต้องจัดการอย่างไร รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเดินไปทางไหนนะคะ แต่ที่พี่นางฟ้าออกมาบอกกับคุณเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะรู้อยู่แล้วว่าคุณจะ เดินไปทางไหนหรือคุณจะตัดสินใจอย่างไร แต่สิ่งที่พี่นางฟ้าขึ้นมาเตือนก็คือว่าให้ใจเย็นค่ะ เวลาคิดเราก็ตัดสินใจอะไรให้ใจเย็นๆนะ เพราะจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะ บีมองว่าสิ่งที่พี่นางฟ้าบอกเนี่ย มันเป็นอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณน่ะ จากหน้ามือเป็นหลังมือ เอ้ย จากหลังมือเป็นหน้ามือ อืม บีจะพูดว่าไงดีอะ เอาใหม่ ใช้คำใหม่ดีกว่า จะเปลี่ยนจากตอนเนี้ยที่มันมืดมนอยู่อะค่ะ กลายเป็นแสงสว่าง เป็นความสุข เป็นความสดใสนะคะ แล้วก็เป็น เหมือนกับว่าแสงจากดวงอาทิตย์อะ กำลังสาดส่องมาที่คุณ สปอตไลท์ก็กำลังสาดส่องมาที่คุณ นะคะ ดูแล้ว สิ่งที่พี่นางฟ้าบอกในวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่จะไม่ดีเลยก็คือความคิดของคุณที่ยังเป็นความคิดที่ติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างอยู่ เพราะฉะนั้นคุณต้องออกมาจากสิ่งที่คุณติดอยู่นะ ไม่ว่าคุณกำลังจะไม่ว่าคุณกำลังเครียดเรื่องอะไรก็ตาม ออกมาจากตรงนั้นนะคะ เพราะว่ามีความสุขที่กำลังรอคุณอยู่ จากหน้าไพ่ของเราในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ก็มีราศีตุลค่ะ ราศีเมถุน ราศีมังกร ราศีกุมนะคะ ราศีสิงห์ค่ะ โอเค ครบแล้วค่ะ ถ้าเป็นธาตุน่ะ มาครบทั้งสี่ธาตุนะคะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ มาครบทั้งสี่ธาตุนะ แต่ถ้าราศีน่ะ ก็มีเท่าที่บีได้บอกไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือนะคะ สิ่งที่เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณ อยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ บีมองว่ามันเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะ เพราะมันมีทั้งความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จ ความมั่นคง ความรักดีๆ กำลังจะเข้ามาหาคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ พลังงานดีๆแบบนี้รับกลับไปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่นะคะ ใน Random อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า